สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แวะมาเยี่ยมเยียนนะคะ แวะมาทักทายค่ะ ดอกไม้สวยๆ นะคะ Baldersbrå นะคะ ชื่อดอกไม้ อยู่หลังบ้านนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ล้มลุกนะคะ พันธุ์ดอกไม้ล้มลุก ที่นี่ Luleå Sweden นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <laughs> ปกติทุกปีก็ตัดไปแล้วนะคะ ปีนี้ไม่ตัดนะคะ ก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะคะ ให้สวยงามไปอีกแบบนะคะ สวยงามตามธรรมชาติค่ะ ไว้ให้นกให้แมลงชมเชยนะคะ เราก็ได้ชมด้วย นี่ไงคะ ดอกไม้สีม่วงก็กำลังจะออกนะคะ สาเหตุที่เราไม่ตัดนะคะ ตัดแต่หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขี้เกียจเนาะ <laughs> ไม่ได้กลัวคนว่าขี้เกียจหรอกนะคะ เพียงแต่ตัดเพื่อความเรียบร้อย ดอกไม้สวยๆ หน้าร้อนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เริ่มจะเหี่ยวแล้วนะคะ เริ่มจะเฉาแล้วค่ะ <laughs> โชว์แต่สวยๆ อันเหี่ยวๆ ก็โชว์บ้างเนาะ ยุงกัดนะคะ ยุงเยอะ <laughs> ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้สรัญญาด้วยนะคะ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ